เมื่อปลายปีที่ผ่านมา คนไทยฮือฮากับข่าวการที่รัฐบาลจีน ได้บริจาคเตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมคหรือดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ หรือที่หลายคนใช้ภาษาชาวบ้านว่าดวงอาทิตย์เทียม ซึ่งเป็นรุ่นทดลองให้กับไทย ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศแรกใน ASEAN ที่มีเครื่องโทคาแมคในการครอบครอง จนทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาของไทยออกมาเคลมว่า นี่คืออภิมหาโปรเจกต์ของประเทศที่ระดมนักวิทยาศาสตร์มือหนึ่งทั่วไทย มาร่วมสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศในอนาคต ล่าสุด สื่อดังของฮ่องกงอย่าง South China Morning Post รวมถึงสื่อดังของจีนอย่างซินหัว ได้ตีข่าวการเริ่มเดินเครื่องโทคาแมคเครื่องแรกของไทย ที่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ของประเทศ หลังจากที่ได้ทำการอบรม เรียนรู้ ประกอบเครื่อง และทดสอบมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้วยความช่วยเหลือจากนักวิทยาศาสตร์จีน เตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมคเป็นเตาปฏิกรณ์ที่ถูกออกแบบมาให้เลียนแบบกระบวนการฟิวชั่นนิวเคลียร์ของดวงอาทิตย์ เป็นอุปกรณ์กักเก็บพลาสมาพลังงานสูง โดยใช้สนามแม่เหล็ก ซึ่งปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเตาปฏิกรณ์เครื่องนี้ของไทยมีชื่อว่า Thailand Tokamak 1 หรือ TT-1 ซึ่งได้เริ่มเดินเครื่องอีกครั้งในวันอังคารที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ได้เริ่มเดินเครื่องเป็นครั้งแรกในเดือนเมษายน แต่ครั้งนั้นยังถือว่ามีบางอย่างที่ต้องทำการแก้ไข โครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบันฟิสิกส์พลาสมาสังกัดสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีน และสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติของไทย โดยนายธวัชชัยอ่อนจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันได้เปิดเผยว่า การดำเนินงานดังกล่าวจะขับเคลื่อนความก้าวหน้า ด้านการประยุกต์ใช้นิวเคลียร์ฟิวชั่นของไทย ซึ่งมีผลต่อการวิจัยทางวิชาการ เทคโนโลยีวิศวกรรม และการพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถ โดยทางการไทยคาดหวังว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า ไทยจะมีดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ที่สร้างด้วยฝีมือคนไทย และในอีกไม่เกิน 20 ปี ไทยจะมีโรงงานไฟฟ้าฟิวชั่นด้วยพลังงานจากดวงอาทิตย์ประดิษฐ์เกิดขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเชื้อเพลิงจากฟอสซิลกำลังจะหมดไป เชื้อเพลิงพลังงานทางเลือกอาจจะมีไม่พอกับความต้องการใช้ ดวงอาทิตย์ประดิษฐ์จากเตาปฏิกรณ์โทคาแมคจึงเป็นทางออกเพื่อความมั่นคงของประเทศ พลังงานที่เกิดจากปฏิกิริยาฟิวชั่นคือพลังงานสะอาดที่เกิดจากการรวมตัวของธาตุเบา เช่นก๊าซไฮโดรเจน ไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อนเกิดขึ้น โดยทั่วไปเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์มากว่า 4,000 ล้านปีมาแล้ว ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ และเป็นพลังงานที่สามารถสร้างเลียนแบบได้ รวมถึงการเป็นพลังงานที่ยั่งยืน ต้นทุนต่ำ เพราะเป็นการรวมตัวของอะตอม ไม่ใช่การแตกตัว ไม่มีการระเบิด ไม่มีกัมมันตภาพรังสี และเชื้อเพลิงก็มีอยู่มากมาย โดยมีผลิตภัณฑ์พลอยได้อย่างก๊าซฮีเลียม ปฏิกิริยาฟิวชั่นเกิดจากการชนของนิวเคลียสไฮโดรเจนและหลอมรวมเป็นอะตอมฮีเลียมที่มีน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งในกระบวนการดังกล่าวจะมีการปล่อยพลังงานอันมหาศาลออกมา โดยปฏิกิริยาฟิวชั่นจะเกิดขึ้นในสภาวะที่เรียกว่าพลาสมาซึ่งเป็นก๊าซที่มีประจุไฟฟ้าและความร้อนสูงยิ่งยวดที่อุณหภูมิราว 10 ล้านองศาเซลเซียส สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติของไทยยังได้รับการสนับสนุนทุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในการศึกษาปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อใช้เป็นพลังงานสะอาดในการผลิตกระแสไฟฟ้าในอนาคต และการนำพลาสมาไปใช้ในด้านอุตสาหกรรม การเกษตร และการแพทย์ของไทย อย่างที่ได้เกริ่นไป เตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมค TT-1 นี้ถือเป็นเครื่องแรกในภูมิภาค ASEAN โดยเป็นเครื่องที่ได้รับการอัปเกรดมาจากเตาปฏิกรณ์โทคาแมครุ่น HT-6M ที่พัฒนาขึ้นโดยสถาบันฟิสิกส์พลาสมาของจีนในปี 1984 ก่อนที่จะถูกปลดประจำการหลังจากที่มีการใช้งานมาแล้ว 18 ปี ในปี 2002 ซึ่งต่อมาในปี 2017 สถาบันดังกล่าวได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติของไทย พร้อมประกาศจะบริจาคเตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมคให้กับทางการไทยด้วย ซึ่งไทยก็มุ่งหวังจะเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่น เตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมค TT-1 ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนหลักถึง 462 ชิ้น มีน้ำหนักรวมถึง 93 ตัน ได้ถูกขนส่งมายังเมืองไทย โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ถึง 6 ตู้ด้วยกัน นอกจากนั้นแล้ว เจ้าหน้าที่เทคนิคจากจีนกว่า 60 คนได้ถูกส่งตัวมายังเมืองไทย เพื่อช่วยทำการประกอบ ปรับแต่งและทดสอบเครื่อง ก่อนที่จะมีการเปิดการใช้งานอย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้านั้น นักวิทยาศาสตร์ไทย 9 คน ได้เดินทางไปยังเมืองเหอเฟย เพื่อเข้าทำการฝึกอบรมที่สถาบันฟิสิกส์พลาสมาของจีน เป็นเวลา 3 เดือน เพื่อเรียนรู้การใช้งานเตาปฏิกรณ์ โดยการทดสอบที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรก เกิดขึ้นในวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีปัญหาบางอย่างที่ต้องทำการแก้ไข จีนถือว่าเป็นประเทศชั้นนำของโลกในด้านการวิจัยนิวเคลียร์ฟิวชัน โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมา จีนได้ทำสถิติโลกอีกครั้ง ด้วยการบรรลุปฏิบัติการกักพลาสมาระดับสูง ณ สถานะคงตัว เป็นระยะเวลา 403 วินาที หลังจากที่ได้ยิงพลาสมามากกว่า 120,000 ครั้ง ถือเป็นก้าวสำคัญในการทดสอบการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันของเตาปฏิกรณ์แบบโทคาแมค การที่นักวิทยาศาสตร์ไทยสามารถทำการเดินเครื่อง Tokamak TT-1 ได้เต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่นของประเทศ ที่จะส่งผลดีในด้านพลังงานของชาติในอนาคต รวมถึงการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคในด้านนี้อีกด้วย พลังงานถือเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญ ไม่เพียงแต่ในการดำเนินชีวิตของประชาชนเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดเงินทุนจากต่างประเทศ ให้เข้ามาลงทุนมากขึ้น จากความเชื่อมั่นในด้านโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงาน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าของเวียดนามในช่วงนี้ ที่ยังไม่มีวี่แววจะดีขึ้น และอาจจะต้องใช้เวลา 1-2 ปี กว่าที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ ด้วยการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ จนทำให้นักลงทุนต่างชาติ เริ่มพิจารณาการย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศแล้ว หรืออย่างน้อยก็ชะลอการลงทุนในโครงการใหม่ๆ เรื่องของดวงอาทิตย์เทียมเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานในอนาคตของไทย จึงไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวแต่อย่างใด